นี่คือผลงานประติมากรรม ชื่อปู่ภุชงค์นาคราชครับผม ท่านเป็นพญานาคที่แก่ที่สุด ในบรรดานาคครับผม แล้วก็ท่านเนี่ยครับ ประวัติเก่าท่านเนี่ยครับ ท่านเคยเป็นกษัตริย์เก่ามาก่อนครับ ก็เลยจะได้เห็นว่าท่านมีเครื่องทรงที่ค่อนข้างที่จะอลังการในตรงนี้ที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับ ฮะแล้วก็ ในพญานาคเนี่ยครับทั้งหมดมี 8 เศียร แล้วก็มี 7 เศียรซ้อนกันเข้าไปในอีก ผมนับคร่าวๆถ้าไม่ผิด <laughs> ว่า 63 เศียร ซึ่ง 63 เป็นเลขที่สื่อถึงความรัก แล้วก็การเงินครับประสบความสำเร็จครับ แล้วก็ผมทราบมาว่าท่านเป็นพญานาค ทะเลอันดามัน ผมก็เลยเลือกที่จะใช้สีมุก มาในการลงสีท่านนะครับผมเนื้องานเลยออกมาประมาณนี้ครับ
Анда.